สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เนื้อหาที่ ต้องบอกว่าท้าทายความคิดมากๆเลยนะครับ จากมัญชุศรีมหาปรัชญาปารมิตาสูตร
ค่ะ เป็นพระสูตรสำคัญของมหายานเลยนะคะ ที่เน้นเรื่องปัญญาบารมี ผ่านมุมมองของพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ค่ะ
ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ หลักๆ ก็มาจากฉบับแปลของอาจารย์ธนพิพัฒน์เจนนพการใช่ไหมครับ ที่แปลจากภาษาอังกฤษอีกที
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อสังเกตเพิ่มเติมจากอาจารย์อริยะสุพรรณเภสัชด้วยนะคะ ท่านเทียบกับฉบับที่แปลจากภาษาจีนโดยตรงของพระอาจารย์วิสุวพัฒน์
ซึ่งก็น่าสนใจนะครับ เพราะพระสูตรนี้เนี่ยได้ยินมาว่าลึกซึ้งมากจริงๆ
ค่ะ ว่ากันว่าเป็นอจินไตยเลยทีเดียว
อจินไตยคือเกินกว่าความคิดเราจะเข้าใจได้ง่ายๆ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่เหมือนว่าหัวใจหลักๆ เลยคือการเข้าใจเรื่องความว่าง หรือที่เรียกว่าสุญญตานะคะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือพยายามจะมาเจาะลึกแก่นคำคิดเรื่องปัญญาบารมีกับสุญญตานี่แหละครับ ว่าพระมัญชุศรีท่านนำเสนอไว้อย่างไร
แล้วมันเปลี่ยนมุมมองต่อโลกต่อความจริงของเราไปได้ยังไงบ้างนะคะ
ครับผม เริ่มตรงไหนกันดี เอาเรื่องการเห็นก่อนไหมครับ พระมัญชูศรีท่านสอนให้เห็นพระพุทธเจ้าหรือเห็นความจริงยังไงครับ
ท่านชี้ว่าการเห็นจริงๆเนี่ย คือเห็นว่ามันไม่มีอะไรเกิด ไม่มีอะไรดับ
ไม่เกิดไม่ดับ
ค่ะ ไม่มีการยึดถือ ไม่เปลี่ยนแปลง คือเห็นสภาวะที่มันแบบว่า ไร้แก่นสาร ไร้ตัวตนจริงๆ ที่เราเรียกว่าสุญญตานั่นแหละค่ะ
อ๋อ
นี่คือแก่นของปัญญาบารมีเลย คือปัญญาที่มองเห็นความว่างเปล่านี่เอง
ฟังดูเหมือนว่าถ้าทุกอย่าง มันว่างเปล่าไปหมด แล้วความแตกต่างล่ะครับ อย่างสังสารวัฏกับนิพพาน มันจะต่างกันยังไง หรือมันไม่มีความต่าง
นั่นแหละค่ะประเด็นสำคัญเลย คือปัญญาบารมีเนี่ยคือการไม่อิงอาศัยในธรรมไหนๆเลย
ไม่อิงอาศัย
ค่ะ ไม่ติด ไม่ว่าจะเบื่อสังสารวัฏหรืออยากได้นิพพาน เพราะพอเข้าใจสุญญตาแล้ว จะเห็นว่า อ้าว ทั้งสองอย่างนี้มันก็ไม่ได้มีแก่นแท้ให้ยึดตั้งแต่แรก
เหมือนภาพลวงตาเหรอครับ
คล้ายๆค่ะ หรือเหมือนสายรุ้งที่เราเห็นชัดๆ แต่จับต้องไม่ได้ มันไม่มีเนื้อแท้ในตัวเองนะคะ
พอจะเห็นภาพครับ ในพระสูตรมีตัวอย่างอะไรที่ช่วยให้เข้าใจเรื่องความว่างหรือการไม่ยึดถือนี่อีกไหมครับ
มีบทสนทนาที่น่าสนใจมากค่ะ พระมัญชุศรีท่านทูลพระพุทธเจ้าว่า แม้พระองค์จะโปรดสัตว์มากมายให้ข้ามไปนิพพานได้เนี่ยนะคะ
ครับ
แต่จำนวนสัตว์ในสังสารวัฏก็ไม่ได้ลดลงเลย
อ้าว ทำไมเหรอครับ
เพราะโดยพื้นฐานแล้วมันไม่มีสัตว์ที่มีตัวตนจริงๆให้เพิ่มหรือลดได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
โห อันนี้คือทลายความคิดเรื่องตัวตนไปเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็นำไปสู่เรื่องอจินไตยที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้นะคะ
ครับ ไอสิ่งที่คิดไม่ถึง อย่างที่บอกว่า โพธิหรือการตรัสรู้กับบาปหนักๆอย่างอนันตริยกรรม5เป็นสิ่งเดียวกัน อันนี้ ขัดแย้งในความรู้สึกมากครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ แนวคิดอจินไตยนี่มันท้าทายตรรกะปกติมาก การบอกว่าโพธิกับอนันตริยกรรมเป็นสิ่งเดียวกันเนี่ย คือไม่ได้หมายความตามตัวอักษรแบบโลกโลกนะคะ
ครับ แล้วหมายความว่ายังไงครับ
แต่เป็นการชี้ไปที่สภาวะที่มันอยู่เหนือความเป็นคู่อะค่ะ เหนือดีชั่ว เกิดดับที่เราคุ้นเคย
สภาวะที่พ้นไปจากการแบ่งแยก
ใช่ค่ะ เป็นสภาวะที่คำพูดหรือความคิดไปไม่ถึง เพราะทั้งคู่มันก็ว่างจากลักษณะที่แท้จริงให้ยึดถือได้เหมือนกัน แม้แต่การบรรลุธรรมเองก็ไม่ใช่การได้อะไรมาใหม่
เพราะไม่มีผู้ได้หรือสิ่งที่ถูกได้จริงๆ
ถูกต้องค่ะ
แสดงว่าความเข้าใจเรื่องสุญญตาเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะครับ ในการจะเข้าถึงสภาวะที่เรียกว่าอจินไตยนี้
สำคัญมากค่ะ
แล้วเรื่องฉบับแปลที่ต่างกันล่ะครับ ที่อาจารย์อริยาท่านตั้งข้อสังเกตไว้ มันมีผลต่อความเข้าใจแก่นหลักพวกนี้ไหมครับ
อาจารย์อริยะชี้ว่า แม้จะมีรายละเอียดต่างกันบ้าง เช่นการแบ่งบท หรือรายละเอียดการปฏิบัติเอกวยุสมาธิ
สมาธิเพื่อให้เข้าถึงปัญญาบารมีเร็วขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ สมาธินั้นแหละค่ะ แต่ท่านมองว่าทั้งสองฉบับแปลเนี่ย ก็ล้วนแต่ถูกต้องและส่งเสริมกันนะคะ อาจจะสะท้อนแง่มุมที่ต่างกันเล็กน้อย หรือระดับความเข้าใจต่างกัน แต่หัวใจเรื่องสุญญตา ปัญญาบารมีก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ แล้วการทำความเข้าใจเรื่องที่ลึกซึ้งขนาดนี้พระสูตรบอกไหมครับว่า มีประโยชน์มีอานิสงส์ยังไงบ้าง
มีค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า แค่ได้ฟังคำเรื่องปัญญาบารมีนี้ โดยไม่ตกใจไม่หวาดหวั่นเนี่ย ก็ถือว่ามีบารมีเก่าสะสมมามากแล้วนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะได้รับการคุ้มครองจากทวยเทพ แล้วก็เป็นหนทางไปสู่อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในที่สุดค่ะ
แล้วสมาธิที่ว่าเมื่อกี้ล่ะครับ เอกวิยุหสมาธิ
ค่ะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสถึงสมาธินี้ว่า เป็นการปฏิบัติโดยระลึกถึงพระพุทธเจ้าต่อเนื่อง จนเห็นความเป็นหนึ่งเดียวของทุกสิ่ง หรือธรรมธาตุ
ครับ
ซึ่งเป็นเหมือนทางลัดให้เข้าใจธรรมะได้ลึกซึ้งทะลุปรุโปร่งเลยค่ะ
สรุปแล้วการคุยกันของเราวันนี้ก็เหมือนเป็นการพยายามชี้ให้เห็นว่ามัญชุศรีมหาปรัชญาปารมิตาสูตรเนี่ยนำเสนอหนทางแห่งปัญญา ที่มองทะลุภาพมายาต่างๆ
ใช่ค่ะ ทะลุตัวตนสรรพสิ่ง
ไปสู่ความจริงที่เป็นสุญญตาเป็นความว่าง ซึ่งเป็นสภาวะที่เกินกว่าคำพูดความคิดจะไปถึงที่เรียกว่าอจินไตย
ค่ะ เป็นการเปลี่ยนมุมมองต่อความจริงขั้นพื้นฐานไปเลย
กระผมก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นะครับ คือถ้าหากว่าแก่นแท้ของทุกสิ่งเลย แม้แต่การปฏิบัติธรรม หรือการตรัสรู้เองเนี่ย มันล้วนว่างเปล่าจากลักษณะที่ยึดถือได้ เป็นอาจินไตยไปหมด
อืม
แล้วการปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราๆท่านๆเนี่ย ควรจะมีหน้าตาหรือมีความหมายแบบไหนดีเลยครับ ที่จะสอดคล้องกับความเข้าใจลึกซึ้งแบบนี้ โดยที่เราจะไม่เผลอไปยึดติดกับรูปแบบการปฏิบัติ หรือเป้าหมายแบบเดิมๆอีก